โคตรอะพี่มหากาพย์สี่ห้าพี่ก็ไหว
เฮ้อกูก็เคยหนึ่งต่อห้าอ่ะ
ชนะแบบชิวๆเลยใช่ไหมพี่
ตายยังหมา
เวนเอ้ยกูก็นึกว่าจะเก่ง เริ่มต้นเกมมาทุกอย่างมันดีมากเลยนะซาต้าเข้าแก๊งเข้านั่นเข้านี่โอ้มีแววชนะชนะแบบ
โอ้ยโอ้ย ว้า โอ้ยพี่เลน
easy ด้วย
และหลังจากนั้นน่ะ
<laughs> เละสังเกตมุมขวาบนนะซาต้าบอก
เฮ้ยกูไปแล้วโทษทีเมียตาม
เละ
แล้วพากันกดยอมแพ้ไหมเนี่ย
มันก็อาจจะจริงที่สี่ต่อห้าเราเสียเปรียบ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า เราชนะไม่ได้นี่
เฮ้อไม่คิดจะยอมแพ้เพราะผมคือมหาเทพหย่อนไม่ยอมคนง่ายๆเว้ย
อเลสก็เหมือนกัน
แล้วก็ในขณะเดียวกันมหาเทพเลี้ยวมาก็เปิดโปรจัดไปเลยหนึ่งต่อห้าฆ่าได้สองโหดเกินคุณพี่
ไปแล้วเว้ย เอาอ่ะสี่ต่อห้าก็มันดีเว้ย
เมื่อใจมันมาโลมก็ไม่ต้องยืนบวกโดยที่ต้องไม่มีโลมไม่ต้องมีคนการจัดไปสิวะเอามันเลี้ยวมา
ซาซาเกโย ซาซาเกโยนี่ไง ซาซาเกโยนี่ไง
นี่เนี่ย
สานต่อ
ไปแล้วเว้ย
สานต่อความแค้นให้ฉันทีเลียวบะ
ซาซาเกโย
จัดมัน เอามัน
ซาซา
สวยเพื่อน
เอ้ยเพื่อนบวกบวก
โอ้โหได้ยินคำนี้แล้วใจมันคึกวิ่งใส่เลยละเว้ยมาโลมไม่จำเป็นสำหรับฉันฉันไม่ต้องการโลมนี่ไงล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไง
โอ้โหสี่ต่อห้ามันทำคนบ้าได้เลยนะเนี่ย
ต่อไปคือแกป้อมคนที่จะต้องตายต่อไปคือแกป้อมนี่ไง
เอามา เอามา
ป้อมป้อมล่างไปแล้วต่อไปฉันฉันจะใส่ป้อมกลาง
หิวป้อมหิวป้อมหิวป้อมไล่
ซาซาเก ไปไม่พอมันยังไม่มันยังไม่พอ
ป้อมบนต่อเลยเว้ยลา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 แตกสามทางสมน้ำหน้า
โอ้ และโอ้โหได้ไงวะเนี่ยสี่ต่อห้านั่นน่ะ
โคตรเก่งเลยกูอะ
โอเคชมตัวเองละหนึ่ง
แล้วก็ชนะแบบ easy แตกสามทางแล้วอย่าคิดว่าจะรอดสี่ต่อห้าพี่ก็ไหว และแน่นอนเมื่อมีคนหลุดแล้วเราชนะแล้วก็ต้องได้ดาวแบบสองต่อ
แลด
ส่วน เอ็ม วี พี ก็ไม่ต้องถามเลยว่าใคร
เฮ้อสวัสดีครับรูปหล่อหน้ามนคนแขนใหญ่เหี้ย
วู้สุดท้ายมันก็จบลงแบบ happy ending สี่ต่อห้าไหว แต่อย่าลืม report นะจ๊ะ เอาไป เอ เอฟ เค ก่อกวนโยนเกมลับไปลบเก้าจี้
Yes.
อ๋ออ๋ออ๋ออย่าลืมอย่างหนึ่งนะ กดไลค์ไง เพื่อนร่วมทีมฝ่าฟันกันขนาดนี้ ไม่กดไลค์ไม่ได้แล้วเป้อ